สวัสดีครับวันนี้ผลเลิศจะมาแนะนําวดิดีโอดีๆในการสารทิตวิธีการแก้ไขปัญหากล่องแคสในรถ BMW กรณีที่กล่องน็อกนะครับตัวนี้เป็นเป็นเคสที่ช่างกุญแจหลายท่านประสบปัญหาตรงนี้อยู่บ่อยๆนะครับเช่นบางทีเราอัปเกรดแคสผ่านทาง OBD แล้วมีการแคสล่มทําให้ดอกออริจินอลก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ทางแก้นะครับอันดับแรกเราต้องนะครับอันดับแรกเราต้องทําการรีแพร์ผ่านทาง OBD ผ่านเซิร์ฟเวอร์ถ้าไม่ผ่านนะครับอีกทางแก้หนึ่งที่เราแนะนํำคือการถอดกล่องแคสออกมาทําการรีแพร์ไฟล์ด้วยไฟล์ดําไฟล์นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับในเคสนี้เราจะเห็นว่ากล่องแคสตัวนี้เป็นรถที่มาจาก bmw bmw x x 1นะครับปี2014ตัวนี้เป็นระบบแคส3บวกนะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ผ่าน o p d แล้วก็ทําให้ดอกใช้ไม่ได้แล้วระบบของแคชร่มไปนะครับเราก็ทําการแกะกล่องแคชนะครับแคชสาบวกแล้วก็ทําการต่อสายนะครับขั้นตอนแรกเราต้องอ่านไฟล์อ e ีพอมก่อนแล้วก็ไฟล์แฟชของมันเดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูกันนะครับว่าเราทํำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกุญแจเดิมของลูกค้าตอนนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ามันเฟลไปแล้วแคชมันเฟลตอนนี้เป็นต่อดอกใหม่เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะโชว์วิธีการแอดดอกเข้าไปใหม่ด้วยนะครับโอเคงั้นมาเริ่มกันเลยนะครับเราทําการต่อนะครับโปรแกรมเมอร์ตัว XP ตอนนี้เราใช้ XP 400 Pro นะครับ XP 400 Pro แล้วก็ต่อสาย APA 109โยงสายกับตามไดอะแกรมของกล่องแคช3บวกนะครับ เสร็จแล้วก็วิธีหาไดอะแกรมของ B M W นะครับมาที่โปรแกรมเมอร์นะครับมาที่ชิปและ e ีพอมนะครับชิปลิสอ d นไล h ์มาตัวอ e m โมบิ l i เซอนะครับตัวนี้เป็น B M W ตัวนี้เป็นแคสสามตัวนี้ไดอะกรมตัวนี้ครับเราตัวมาร์กเซตคือ 0L15Y นะนะครับกดโอเคกดไปไดอะแกรมของ e ีพอมตัวนี้ครับซูเมติกไดอ a แกรมนะครับตัวนี้จะเป็นการบอกว่าเราจะเชื่อมสายยังไงนะครับตัวนี้นะครับเสร็จแล้วก็เรามาเข้าเมนูนี้กันนะครับ แล้วก็มาที่ BMW นะครับตัวนี้เราก็มาเลือกตัว m a n u วลเซเลคชั่นนะครับเราเลือกเป็น X1 นะครับตัวเป็น X1 ตัวนี้ยังเป็นระบบ e-Series อยู่นะครับเพราะดูจากดอกก็รู้ว่าเป็นระบบ e-Series นะครับเป็นตัว2014นะครับ e 8 4 นะครับเป็น x 1 e 8 4กด yes ไปนะครับแล้วก็มาที่ control unit นะครับมาที่ c a s 3บวก immobilizer นะครับแล้วก็มาที่ตัว ecu operation นะครับตัวนี้มันจะมี h e a l แล้วเขาเขาแจ้งว่าให้เราทำตามขั้นตอนนะครับโดยอย่างเคร่งคัดนะครับเพราะตัวนี้เป็นกระบวนการซึ่งค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึงกด ok ไปตัวนี้เราจะเห็นว่ามันมีให้เลือกตัวชิปเซตของมันนะครับ เราสามารถไปดูตรงนี้ได้นะครับตัวชิปเซ็ตตรงตัวหน้า Mark s e t ของมันเนี่ยมันจะมีถ้าซูมเข้าไปดีๆมันจะมันจะอ่านว่า 0L15Y นะครับเดี๋ยวผมจะอินเสิร์ตภาพให้ทีหลังนะครับ 0L15Y นะครับแล้วก็แล้วก็มาดูตรงนี้เราก็เลือกเป็นตัว 0L15Y เป็นชิปเซ็ตของมัน อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำคือร e ีด ee พรอมก่อนนะครับแล้วก็ร e ีด ee พรอมนะครับเราจะร e ีด ee พรอมในในในนี้นะครับเพื่อแล้วก็เซฟแล้วก็เซฟเก็บไว้นะครับไฟล์ ee พรอมตัวนี้เป็นไฟล์ที่<อ>มีปัญหาที่เราต้องทำการรีแพร์นะครับเครื่องก็เลยขึ้นตรงนี้ว่า ว่าเป็นไฟล์ 0L15Y นะครับแล้วก็ e p r o m แล้วก็อาจจะเติมเติมวันที่เข้าไปนะครับอย่างกรณีนี้เราเป็นวันที่เป็นเป็น07นะครับวันนี้เป็นวันที่วันที่7นะครับ052021นะครับแล้วก็กดเซฟไปอันนี้เราเซฟไฟล์ e p r o m เรียบร้อยนะครับกดโอเคต่อไปเรามา refresh นะครับ แฟลชมันไม่มีข้อมูลกุญแจก็จริงแต่เป็นข้อมูลใช้ในการสตาร์ทอะไรต่างๆเราก,กด read flash นะครับเครื่องจะดีเทคโปรแกรมเมอร์ตัว f ฟ a ช h Data ในการอ่ามนมันจะมีข้อมูลเยอะกว่า e p พอมนะฮะอาจจะใช้เวลานานนิดนึงเดีย๋ยวเราจะสปีดไอตัววิดีโอให้นะครับ จะเรารีดแฟชชํสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็ทําการเซฟนะครับแล้วก็ใส่วันที่ไปเพื่อจะให้จําได้แล้วก็เป็น07052021กดเซฟเราก็จะได้ f ฟชช h และอ e ีพอมของไฟล์ที่เรามีปัญหาแล้วต่อไปเราต้องทําการไปทําการรีแพ์ไฟล์ตัวนี้นะครับไฟล์เรามีปัญหานะครับเราก็ต้องทําการรีแฟร์ีแพ์ไฟล์แล้วกดย้อนกลับมาที่หัวข้อนะครับ Special Function นะครับ มาที่ ECU Repair นะครับตัวนี้เราเป็น 0L15Y นะครับเป็นตัวชิปเซตมัน 0L15Y เครื่องบอกให้โหลด E-rom ที่จะทำการ r e p a ร r นะครับก็กดโอเคถ้าเราจำได้นะครับไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยก็คือตัว E-rom จะเป็นตัวนี้นะครับเป็น07052021นะครับแล้วก็กดตัวนี้นะครับอย่าผิดไฟล์นะครับ07แล้วก็กดโอเคไปเครื่องทำการ modify ไฟล์นะครับแล้วเราเขาก็ สังเกตไฟล์ที่ modify จะขึ้นว่าไฟล์ edit นะครับก็เหมือนเดิมครับเราก็ใส่ใสวันที่เข้าไปว่าเรา modify ไปเป็นวันที่0 7 0 5 2 0 2 1นี่เ้็นี่เป็นไฟล์ที่เรา modify เรียบร้อยนะครับต่อไปในการที่จะ r e p a ร r ecu เนี่ย repair cache เราเนี่ยมันต้องทำการ repair flash ด้วยนะครับแล้วก็กดโอเคเครื่องมันอโตโมติกให้เราใส่ flash ้าไปด้วย flash เราก็ไปหาตัว flash ที่เราเป็น07นะครับ แฟชที่เป็น07เป็นตัวนี้นะครับเป็นแฟช07ตัวนี้นะครับแล้วก็กดเข้าไปนะครับแล้วก็เช็คอีกทีว่าแฟช0 7 0 5 2 0 2 1กดโอเคเครื่องก็ทำการ modify ตัวแฟชที่มีปัญหาเปลี่ยน edit ให้ใหม่แล้วก็ใส่วันที่เหมือนเดิมครับเรา edit เรียบร้อยเราเปลี่ยนวันที่เป็นออใส่วันที่เข้าไปนะ07052021เรียบร้อยนะครับ ก็เราได้ไฟล์ที่เขาเรียกว่าแก้ไขเรียบร้อยนะครับปกติถ้าเราไม่ทากุญแจเพิ่มเนี่ยเราสามารถจะเอาไฟล์2อันนี้กดไลท์ไลท์กลับเข้าไปในแคชได้เลยนะครับแต่ตอนนี้มีโจทย์ว่าลูกค้าต้องการที่จะทํากุญแจเพิ่มด้วย1ด่ดอกตอนนี้ณนะตอนนี้ถ้าเรามีไฟล์2ที่อ d ดิทแล้วเราไลท์เข้าไปตัวนี้จะใช้ได้แหละแต่เราต้องการจะแอดกุญแจเข้าไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับเรามา,ราก็เลยต้องแอดกุญแจเข้าไปในระบบก่อนนะครับแล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ไปที่ key operation นะครับ key operation นะครับ key operation เราก็มาที่ไหนตรงไหนครับ key learning แล้วก็ make key with file นะครับก็คือไฟล์ที่เรา edit แล้วตัวนี้ชิปเซ e ตมันคือ 0L นะครับ 15Y นะครับเคื่องก็บอกให้เราโหลดไฟล์จำได้นะครับไฟล์ที่เรา edit นะครับเราต้องเอาไฟล์ที่ edit แล้วนะครับก็คือตัวนี้นะครับ CAS3 a s h e e p o m edit 07 052นี่คือ EDIT แล้วนะครับถ้าเอาไฟล์เดิมที่ไม่ EDIT จะใช้ไม่ได้นะครับก็คือตัวนี้ที่ EDIT แล้ว0 7 0 5วนะครับเครื่องก็แจ้งว่าวิ n นัมเบอร์ของรถคันนี้เป็นอะไรเลขใหม่นะครับความถี่315นะครับฉะนั้นเราต้องเอาตัวสมาร์ทคีที่เป็นความถี่315นะครับมาใช้นะครับอันนี้เป็นรหัสกุญแจด้วยนะครับเอ,เอาไว้ตัดกุญแจได้กดโอเค ในระบบแจ้งว่ามี2อดอกนะครับเราจะเขียนตัวที่3ไปแล้วก็แตะที่กุญแจตัวที่3นะครับแล้วก็กดไลท์คีย์นะครับไลท์คีย์ตอนนี้เราต้องการจะทําอะไรครับตอนนี้เราต้องการทําเพิ่มเท่านั้นเองนะครับไม่ได้ดอกหายหมดนะครับเพราะเรามีดอกที่ใช้ได้อยู่แล้วก็แอดคีย์เวลาแอดคีย์ชื่อจะแจ้งว่าในระบบแคสเบอร์เนี้ยมันต้องมี working key ในการที่แอดคีย์นะครับเรามีเรามี working key แล้วนะครับแล้วเขาบอกให้พุท working key เข้าไปก็คือดอกที่เคยใช้ได้ก็คือดอกของลูกค้าก็คือดอกนี้ ก็คือดอกนี้ที่เคยสตาร์ทได้นะครับของลูกค้าเอาใส่เข้าไปในโปรแกรมเมอร์นะครับ FP 400 Pro นะครับเสร็จแล้วก็กดโอเคเครื่องก็จะทำการ read key information ของตัวเดิมนะครับจริงๆมันก็คือ read ไอ้ตัวรหัสเขาเรียกพวก ISN key ISN code จากดอกตัวนี้นครับเพื่อใช้ในการโปรแกรมดอกใหม่นะครับถ้าไม่มีเราต้องใช้กรณีดอกหายหมดนะครับ ืก็กำลังอ่าน key information ของดอกเดิมนะครับดอกที่ใช้ได้ดอกที่ u s e อยูเครื่องแจ้งว่าตอนนี้ key information นี่ read successfully นะครับก็อ่านเรียบร้อยแล้วก็กดสเต็ปถัดไปต่อไปเครื่องจะถามว่าดอกที่เราจะทำเพิ่มเป็น semi smart หรือ smart ตัวนี้เราจะทำเป็น semi smart นะครับ semi smart หมายถึงว่ามันไม่ใช่ keyless go นะครับเป็นแค่ต้องเสียบสล็อตในการสตาร์ท รึ่งบอกให้คอนดักโปรแกรมเมอร์แล้วก็ใส่ดอกใหม่แล้วก็มาที่โปรแกรมเมอร์แล้วเอาดอกเดิมออกนะครับออกนิ w ดอกใหม่นะครับตัว New Key ์ใส่เข้าไปแทนนะครับ New วคีแล้วก็กดโอเคมันกำลังเขียนกุญแจนะครับตัวที่3เข้าไปในตัวใหม่ให้เรา เรียบร้อยสังเกตนะครับมันบอกให้เราเซฟ new eform file ก็คือว่าไฟล์ตัวนี้เราต้องเซฟใหม่เพราะว่าเป็นไฟล์ใหม่ที่เราอีดิทแล้วแล้วเราเขียนกุญแจใส่เข้าไปตัวใหม่นะครับเราก็ต้องเซฟเป็นชื่อไฟล์ใหม่ตัวนะครับอันนี้แบบเป็นไฟล์ซ้อนไฟล์เลยนะครับก็จริงๆเขาเขาเขียนเป็น modify file ไปแล้วนะครับผมอาจจะเพิ่มสักนิดนึงอออเป็นเป็น bin แล้วเรากดเซฟไปเราจําชื่อนี้นะครับ modify bin ก็เซฟไปแล้วเรียบร้อยกดโอเคนะครับ ทีนี้เครื่องจะแจ้งว่าให้เราแฟชชนิว e eeprom เข้าไปนในรถนะครับแล้วก็ใช้ดอกใหม่ในสตาร์ทได้เลยนะครับกดโอเคนะครับก็ต่อไปนะครับสิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือว่าเราได้ไฟล์ของ eeprom ตัวใหม่ที่มีคุญแจแล้วและว Edit แล้วนะครับเราก็ต้องไปไลค์กลับไปนะครับเราก็มาเมนูย้อนกลับมาเมนูเดิมนะครับก็คือเมนู ECU operation นะครับนะครับกดโอเคชิปเซตตัวนี้นะครับแล้วก็ไลท์ E-rom ก่อนเลยนะครับ E-rom ก็คือไลท์ E-rom เรา,า,าต้องไลท์กลับนะครับเพราะว่ามันมีปัญหาที่เราเราอีดิแล้วก็เขียนกัญแจใหม่ทีนี้เรามาหาไฟล์นะครับก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับสังเกตนี่คือคไฟล์แคส3ที่เรา Edit และ modify เนื่องจากเราเราใส่ดอกกุญแจเพิ่มเข้าไปอีกดอกหนึ่งเราเลือกตัวนี้นะครับกดโอเคเครื่องจะทำการาไลฟ์ไฟล์ใหม่นะครับเข้าไปในกล่องแคสตนะครับในส่วนของ e f o m Data ไลฟ์ eForm ไฟล์ u c c e s s f u l l y เรียบร้อยนะครับเราไลฟ์ e f o m เสร็จแล้วเราต้องไลฟ์อะไรอีกครับเราต้อง ไลฟ์แฟชช h ด้วยครับเพราะแฟชก็เป็นส่วนที่เราอีดิทนะครับจอมแฟชช h ได้ไหมครับที่เราอีดิทนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับแคชสามพาร์ทแฟชไฟอีดิทนะครับศูนย์เจ็ดนะครับกดโอเคแฟชช์ไฟ okay. ตัวนี้ก็คือแฟชช h ที่เราอีดิทแล้วนะครับเราไลฟ์กลับไปเพราะเป็นการแก้ไขไฟล์ที่มีปัญหาที่สตาร์ทรถไม่ได้ เรียบร้อยนะครับเราไลฟ์แฟช์ไฟล์เซ็กซ์ฟูลี่แล้วนะครับก็ตอนนี้กล่องนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับเราแก้ไขไฟล์ให้แล้วก็แอดกุญแจให้เรียบร้อยนะครับเอาตัวนี้ไปประกอบก็สามารถจะใช้2ดอกนีประกอบแล้วก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับก็จบขั้นตอนกระบวนการดีๆนะครับท่านสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อดูวิดีโอต่อไปนะครับของผลเลิศน,นะครับแล้วพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ